บัณฑิตนิลกาฬ บทที่86ช่วยด้วยคุณธรรมผู้สันโดษขายรักใคร่ศิษย์สตรีนางนี้อย่างสุดซึ้งพอฟังถึงกับเป่าหนวดกระจายกล่าวว่า เราต้องขึ้นเหนือไปสืบเสาะร่องรอยของนางด้วยตนเองเต็งหาวกล่าวอย่างจริงจังผู้หลานจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถประเสริฐมาก ไปเถอะเจ้าสามารถมาที่นี้ทุกโอกาสพวกเราสมควรหารือแผนไล่ล่าฆาตกรร่วมกันเต็งเฮารับคำกราบกรานที่หน้าโลงอีกคราจากนั้นอำลาผู้สันโดษมากลับถึงหอชมทานปิดประตูห้องปลดถุงย่ามกระบี่ก้มกายลงหลับไหลทั้งนี้เพราะโศกเศร้ารันทดจนเกินไปรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอิดโรยทั้งกายและใจจึงหลับสนิทไปโดยเร็วยามเมื่อตื่นมาเป็นเวลาเช้าแล้วบนโต๊ะจัดอาหารไว้4 จานน้ำชาป้านหนึ่งเต็งเฮาด่างหน้าบ้วนปากรับประทานอาหารเล็กน้อยจากนั้นออกจากห้องยืนพิงระเบียงซี่กง ทอดตามองทิวทัศน์กลางบึงที่ไกลตาและเห็นระลอกคลื่นไพศาลสุดสายตาเงาเรือใบเป็นจุดแต้มแต้มอรุโนไทยลอยเด่นทิวทัศน์งามตะการล้ำ เรือประทุนดำลำหนึ่งเล่นผ่านที่ไกลตาไป เต็งเฮาพันหวนนึกถึงโลงไม้สีดำในกระท่อมที่พักภายในโลงบรรจุเขาโครงกระดูกบิดาจิตใจคล้ายถูกเคลือบคลุมไว้ด้วยเมฆหมอกดำทะมึนกลับคืนสู่ห้วงความคิดอันเจ็บปวดรวดร้าวอีกราการเดินทางมาครานี้ได้ผลสรุปโดยไม่คาดหมายขั้นต่อไปจะปฏิบัติการอย่างไรต่ำใต้เวิ้งว้างไพศาลคิดสืบเสาะหามังกรสามปรากฏซึ่งมีเจตนาหลบหลีกมาเค้นถามสภาพความจริงเกี่ยวกับคดีล้มล้างตระกูลเต็งไหนเลยก็ทำได้ดั่งใจนึก มารดาเป็นผู้ประสบภัยพิบัติด้วยย่อมต้องทราบฆาตกรทั้งมวล ในค่ำคืนที่นางอัตวินิบาตกรรมไฉนไม่ได้เอ่ยอ้างถึงแม้สักคำเดียว แม้แต่อรุกะป่าไผ่และปัวปัวโซก็ไม่ทราบต้นเหตุแห่งภัยพิบัติ หากแม้นตนไม่ได้เข้าหมู่บ้านมาทวงถามความแค้นอื้อห้วยโห ยังไม่ทราบว่ามันถูกใส่ไคล้ปักปั๊มมังกรสามปรากฏสังหารบุตรโทนมันทั้งป้ายความผิดแก่มันที่แท้เป็นเพราะเหตุใดยามนั้นด้านละมาเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นเต็งเฮาเหลียวหน้าไปแล เห็นเฮียมงเต็งสาวเท้าเข้ามาใบหน้าปรากฏด้วยรอยยิ้มแต่บ่งบอกแววไม่สบายใจมองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นรอยยิ้มที่ฝืนใจเข็นขึ้นทักทายว่าน้องแซ่เต็งหลับสบายดีหรือสบายดี อภัยที่ผู้พี่โง่เขลาไม่มาร่วมรับประทานอาหารเช้าด้วยเต็งเฮาพันกล่าวอย่างตรงๆเฮียเฮียขายมีความในใจกำมังรอยยิ้มบนใบหน้าเฮียหมงเต็งสลายคายไปขมวดคิ้วกล่าวว่าเกิดเรื่องยุ่งยากประการหนึ่งขึ้น เป็นเรื่องยุ่งยากใด เมื่อคืนประมาณยามสี่ในหมู่บ้านปรากฏอคุรกะยามวิกาลรุดมาผู้หนึ่งเต็งเฮาสถานเฮือกกล่าวว่าผู้น้องกลับไม่รู้สึกตัวผู้มาเป็นใครกัน เป็นอคุรกะแปลกหน้าอายุประมาณ40ปี ระดับฝีมือน่าตื่นเต้นสามารถล่วงล้ำถึงเขตตึกชั้นในโดยไม่ถูกคนในหมู่บ้านพบเห็นตอนนั้นเรายังไม่หลับไหลอดออกมาลาดตระเวนหมู่บ้านไม่ได้ครั้นเมื่อบรรลุถึงตึกหลังพันพบว่าจึงจู้กล่าวเบากับฝ่ายตรงข้ามที่กลางลานตึกขายทุ่มเถียงถึงเรื่องใด เราเร้นกายในความมืดได้ยินอาครุกะแปลกหน้านั้นกล่าวว่า ขอยึดดงต้นปังเป็นจุดนัดพบมิพบหน้าไม่ยอมเลิกลา อย่าให้ผู้ใดล่วงรู้มิเช่นนั้นท่านต้องเสียใจภายหลังจบคำก็ผ่าจากไป เต็งหาวกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย นับว่าประหลาดจริงๆภายหลังเล่าตอนนั้นเราคาดคิดว่าคงเป็นเรื่องส่วนตัวของจึงจู้ไม่สะดวกแก่การถามไถ่จึงล่าถอยมาอย่างเงียบงันมิคาดเมื่อครู่จึงจู้ได้ลุดไปตามกำหนดนัดลึกลับนั้นก่อนออกเดินทางเรียกหาเราไปเข้าพบกำชับวาจาหลายประโยคเต็งหาวบังเกิดความใคร่อยากรู้อย่างรุนแรงกล่าวว่า สามารถบ่งบอกต่อผู้น้องหรือไม่ ความจริงไม่บังควรสร้างความตื่นเต้นแก่น้องเราแต่เรายิ่งคุ้นคิดยิ่งไม่ถูกต้องเห็นว่าอาจเกิดเหตุไม่คาดหมายขึ้นอ๋อจึงจู้กล่าวอย่างไรบ้าง จึงจู้ห้ามไม่ให้บอกเรื่องรุดไปตามนัดต่อผู้ใด และหากผ่านวันนี้ไปยังไม่หวนกลับมาให้เราแจกจ่ายเงินทองต่อผู้คนในหมู่บ้าน แยกย้ายจากไปปิดหมู่บ้านเทียมเมฆกล่าวคำขออภัยและน้อมส่งน้องเรากับผู้อาวุโสแซ่กวนสองสามีภรรยาเต็งเฮาพอฟังรู้สึกเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสจริงๆแต่อื้อห้วยโหกับห้ามไม่ให้เพ่งพายเรื่องนี้ออกไปนับว่าแฝงความในน่าพิศวงนักดังนั้นซักถามว่า เฮียเฮียไม่ทราบความมาอาคารุกะแปลกหน้านั้นหรือ ไม่ทราบได้เฮียเฮียลอบใช้คนสะกดติดตามจึงจู้ไปหรือไม่ คำสั่งของจึงจู้มิมีผู้ใดกล้าขัดขืนเต็งเฮาพันกล่าวอย่างลึกซึ้ง หากอาศัยศักดิ์ฐานะอาคารุกะเข้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เล่าเฮียหมงเต้งงงงันวูบกล่าวเสียงทุ้มหนัก หากไม่ใช่คนของหมู่บ้านเทียมเมฆยอมมาอยู่ในกฎข้อห้ามแต่เรื่องนี้มิมีบุคคลที่สามร่วงรู้มิว่าผู้ใดเสนอหน้าออกไปเท่ากับเราฝืนคำสั่งจึงจู้แพร่งพายความลับให้ทราบวาจานี้ก็ถูกต้องเฮียหมงเต้งยาเต็งหาวขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าวสำหรับครอบครัวจึงจู้เฮียหมงเต้งกล่าวอย่างสะทกสะท้อน จึงจู้สูญเสียภรรยาตั้งแต่วัยกลางคนจากนั้นบุตรโทนถูกประทุษร้ายเสียชีวิตเพียงหลงเหลือบุญหลังเสี่ยวเจียก็พลอยประสบเหตุไม่คาดหมายเต็งเฮาเห็นใจอย่างสุดซึ้งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ใช่แล้วผู้น้องคิดไปยังเมืองงักเอี้ยงสืบหาร่องรอยสหายผู้เฒ่าผู้หนึ่ง หมายถึงปัวปัวโซ่ที่เอ่ยถึงเมื่อคืนก่อน ถูกแล้วรวมทั้งผู้รอบรู้สารพันด้วย เรื่องนี้เราสั่งเราบริวารออกสืบหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผู้น้องต้องการออกไปสืบเสาะเองสักคราจึงสามารถวางใจลงตอนนี้เวลายังเช้าคิดออกเดินทางในบัดดล อย่างนั้นเราขอส่งท่านออกจากหมู่บ้านเต็งเฮากลับเข้าห้องพักสะพายกระบี่ถุงย่ามออกจากหมู่บ้านพร้อมกับเฮียหมงเต็งเฮียหมงเต็งยังกำชับให้หวนกลับมาแต่เนิ่นเนิ่นเต็งเฮารับคำแล้วออกเดินทางรอจนรู้สึกว่าจากมาได้ไกลโขแล้วจึงสอบถามตำแหน่งทิศทางของดงต้นปังแล้วโลดเล่นตะบึงไปดงต้นปังอยู่ห่างประมาณ20 ลี้เป็นทำเลอันเปล่าเปลี่ยวเต็งเฮาเร่งรุดไปเวลาครึ่งชั่วยามดงต้นปังสีแดงฉานแถบใหญ่ก็ปรากฏแก่สายตาขายทะเลเพิงย่อมใหญ่จึงเร้นกายเข้าสู่ดงไม้พันเห็นที่ห่างไปปรากฏเงาร่างสองสายยืนประจันกัน หนึ่งในจำนวนนั้นคือประมุขหมู่บ้านเทียมเมฆอื้อห้วยโหอีกผู้หนึ่งเป็นบุรุษกลางคนชุดทองผู้หนึ่งคาดว่าเป็นอครกะแปลกหน้าที่เฮียหมงเต้งเอ่ยอ้างถึงแล้วเต็งหาวพันโคจรลมปานไปตามหลักวิชาแปรสภาพแปรเปลี่ยนเป็นนักศึกษาผิวกายเหลืองซีดจากนั้นอาศัยต้นไม้บดบังเล้นกายเข้าใกล้คนทั้งสองและเห็นอื้อห้วยโหสีหน้าเปี่ยมแววขุ่นแค้นกล่าวว่า โกเรงเงกท่านไหลมนุษยธรรมชัดๆบุรุษกลางคนชุดเหลืองแคนหัวเราะเฮอะฮะกล่าวว่า จึงจู้10 กว่าปีมานี้เราไม่ได้ลืมเลือนความแค้นที่ถูกทำลายพลังฝีมือมาก่อนท่านคิดไม่ถึงว่ามีวันนี้กะมัง ผู้แซ่โก้เราหูเสียใจที่การก่อนไม่ได้ฆ่าพวกท่านชายโฉดหญิงแพทย์สยาไป ท่านกับเจงซิ่วอุงความจริงไม่คู่ควรกันคำนวณตามอายุนางนับเป็นธิดาของท่านแต่ที่แต่งงานเป็นภรรยาคนที่สองของท่านทั้งนี้เพราะถูกอำนาจเงินตราท่านข่มขู่คุกคามแล้วไหลเป็นนางยอมพร้อมใจเอง แต่นางเป็นคู่มั่นหมายเราตั้งแต่เยาว์วัย ลอบบังเกิดความสัมพันธ์กับภรรยาผู้อื่นท่านยังมีหน้ามาว่ากล่าวอีกเต็งเฮานับว่าเข้าใจเรื่องราวได้บ้างหวยโหหลังจากสูญเสียภรรยาอาจบางทีขาดผู้คนเลี้ยงดูธิดาจึงแต่งงานกับเจียงซิ่วอุงที่ฝ่ายตรงข้ามกล่าวอ้างถึงเป็นภรรยาคนที่สอง บุรุษกลางคนชุดเหลืองกล่าวอย่างเยือกเย็น ยาเมื่อผูกสมัครรักใคร่ย่อมต้องแสวงหาความสุขกัน ผู้แซ่โก้เล่าหูต้องฆ่าท่าน ห่วยโหว่ากล่าวในตอนนี้สายเกินการแล้วธิดาสุดสวาทของท่านตกอยู่ในเงื้อมมือเราท่านคงไม่ต้องการให้นางอยู่ในสภาพคิดมีชีวิตก็ไม่ได้คิดใคร่ตายก็ไม่สมปรารถนากำมังเต็งเฮาลอบเดือดดาลข้างแขนที่แท้ธิดาประมุขหมู่บ้านเทียมเมฆนามอื้อบุญหลังตกอยู่ในเงื้อมือบุคคลนี้มันอาศัยการนี้มาข่มขู่กันโชคอื้อห้วยโหไม่ทราบว่ามันต้องการเงื่อนไขแลกเปลี่ยนใดคนเยี่ยงนี้สมควรฆ่าจริงๆ ห้วยโหกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ท่านกล้ากระทบกระทั่งนางแม้สักขุมขนหนึ่งแล้วหูจะฉีกกระชากท่านแหลกลานทั้งเป็น บุรุษกลางคนชุดทองเสียยิ้มกล่าวว่า ธิดาท่านนับว่าเป็นเทพธิดาจำแรงมาชวนให้ผู้คนลุ่มหลงงมงาย เราจะปฏิบัติตามวิธีการของท่านทำลายพลังฝีมือของนางรับนางเป็นภรรยาน้อยท่านกล้า ท่านหากไม่ยอมรับปากเงื่อนไขเรารับรองเราต้องปฏิบัติตามนั้นอย่างนั้นเราสองก็มีความสัมพันธ์เยี่ยงพ่อตาบุตรเขยกัน ห่วยโหกระชากกระบี่ออกดังเปลืองคำรามว่า เราจะให้ท่านลังโลหิตในบัดดล ห่วยโหแม้ว่าท่านฆ่าเราได้จริงๆแต่ธิดาสุดสวัสดิ์ของท่านเล่าสามารถมีชีวิตรอดหรือ ห่วยโหรางสระริกตวาดว่าโก้เลี้ยงเง็ก ท่านคิดยึดครองรากฐานของเล่าฮูจริงๆฮ่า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  จึงจู้เป็นประมุขดินแดนทักษิณมาเนิ่นนานปีแล้วสมควรสละให้กับผู้อื่นบ้างโดยทรัพย์สมบัติที่ท่านมีอยู่สามารถให้พวกท่านสองพ่อลูกใช้สอยอย่างเหลือเฟือใหญ่ไม่ใช่ประเสริฐนัก ลังดูว่าวถูกนกเขายึดครอง โลกคิดลางแก้วของท่านดีได้ยอดเยี่ยมนัก บัดนี้ตอบมาท่านรับปากหรือไม่ โหยโหกล่าวอย่างรวดร้าวใจ ธิดาเราเล่า บุรุษกลางคนชุดเหลืองเค้นเสียงว่า รอจนท่านขับไล่บริวารสลายจากไปสิ้นจะมอบส่งธิดาคืนให้เต็งเฮามิอาจสะกดกั้นสืบไปรีดปราไปยังกึ่งกลางวงบุรุษกลางคนชุดเหลืองหมุนขวับมาตวาดว่าผู้ใดเต็งเฮากล่าวเสียงเย็นเยียบ ผู้ชมชอบยุ่งเกี่ยวเรื่องทั่วไป ล้นหาที่ตายแล้วนั่นเป็นท่านตั้งหากในเสียงว่ากล่าวเคลื่อนกายไปจนห่างจากคนทั้งสองประมาณ2 วาจึงชักเท้าลง หวยโหจ้องมองเต็งเฮาอย่างตื่นเต้นสงสัยบุรุษกลางคนชุดเหลืองตวาดว่าที่แท้อื้อหวยโหท่านนำพาบริวารมาด้วยเต็งเฮาสอดคำขึ้นข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้ผ่านทางพบเห็นเรื่องอยุติธรรมดังนั้นสอดมือเข้ามาบุรุษกลางคนชุดทองกระชากเสียงว่า บองบอกความเป็นมา ท่านยังไม่คู่ควรเด็กร้ายกาจนี่เป็นการใส่หาที่ตายของเจ้าเองจบคำกระชากกระบี่ออกกรีดว่าใส่เต็งเฮาอย่างดุร้ายดูจากท่วงท่าของมันแสดงว่ามีฝีมือไม่ต่ำทราม โอ้ยเสียงครางอันเจ็บปวดพันดังบุรุษกลางคนชุดทองโซซัดโซเซไปด้านหลังบริเวณต้นแขนซ้ายขวาและปกเสื้อได้รับบาดแผลโลหิตไหลซึมออกมาเต็งเฮารั้งกระบี่ขึ้นชี้เฉียงสุดท้องฟ้ามิมีผู้ใดเห็นชัดตาว่าเต็งเฮาชักกระบี่จู่โจมไปอย่างไรบุรุษกลางคนชุดทองตาทอประกายแตกตื่นคาดฝันไม่ถึงว่านักศึกษาหน้าเหลืองซีดที่เปลือกนอกไม่มีที่ใดสะดุดตากับมีระดับฝีมือสูงล้ำป่านนี้หวยโหกล่าวเสียงสั่นสะท้าน สหายยื่นมือช่วยด้วยคุณธรรมเป็นที่ตื้นตันของผู้แซ่อื้อนักแต่ขออย่าได้ฆ่ามันเต็งเฮาเขาไม่มองบุรุษกลางคนชุดทองกล่าวว่ารับฟังไว้จะภัยและเว้นชีวิตของท่านคราหนึ่งให้ใช้ดาอื้อจึงจู้มาแลกเปลี่ยนกับชีวิตท่านในยามนั้นเองเสียงแค่ร่ออย่างเย็นชาพันดังมาเต็งเฮากวาดตาไปยังทิศทางที่มาของเสียงร่อกล่าวว่า เป็นชนชั้นมุสิกใดซุกหัวหดหาง ฮ่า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 ในเสียงร่ออันเยือกเย็นบาดหูยิ่งนักชายชราผอมซูบสวมใส่ชุดหนังศีรษะสวมหมวกปลายแหลมปีกกว้างบังลมเคลื่อนวูบวาบมายังกึ่งกลางวงบุรุษกลางคนชุดทองกลับถอยห่างไปเต็งหาวถึงจ้องมองชายชราชุดหนังกล่าวว่า ท่านเร่งรุดมาช่วยเหลือหรือไร ไม่ผิดแม้แต่น้อย มีชื่อฉายาหรือไม่ หามีไม่ เต็งหาวโทสะพุ่งขึ้นกล่าวเสียงเย็นชาประเสริฐมากท่านตะเตรียมป้องกันตัวไว้ กล่าวพลางขยับกระบี่ในมือวูบสาดประกายวูบว่าบาดตาชายชราชุดหนังแยกเขี้ยวหัวเราะกล่าวว่า เด็กน้อยวิชาแปรสภาพของเจ้าไม่เลวนักแต่ตบตาเล่าหูไม่ได้หรอกเต็งหาวสถานใจว่าชายชรานี้กลับสามารถระบุบอกว่าตนแปรสภาพมาดูท่าฝ่ายตรงข้ามมิใช่ชนชั้นไร้นามดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชา นับว่ารอบรู้ไม่น้อย เด็กน้อยเจ้าเรียกว่านักศึกษาพเนจรกระมังเต็งหาวแตกตื่นตระหนกสุดจะเปรียบตนไม่ทราบประวัติความเป็นมาฝ่ายตรงข้ามแม้แต่น้อยแต่มันกลับล่วงรู้ศักดิ์ศรีแท้จริงของตนอย่างกระจ่างอย่าไม่ใช่พิสดารจนหน้าหวาดหวั่น ห่วยโหเบิกตาโปนโตจับจ้องมองเต็งเฮาเขม็งนิ่งสีหน้าเปี่ยมแววพุ่งพ่านเต็งเฮากล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านที่แท้เป็นใครชายชราชุดหนังกล่าวเสียงเนิบนาบ เจ้าไม่ต้องแยแสว่าเล่าฮูเป็นใครทางที่ประเสริฐเจ้าอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ครานี้ด้วย